Freebirdtravelandtour สวัสดีค่ะ เปลี่ยนแปลงที่อยู่ในการจัดส่งเอกสารหลังจากที่ทำนัดแล้วทำอย่างไร เพื่อนๆคะ หลังจากที่เราทำนัดหมายสัมภาษณ์วีซ่าไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงที่อยู่ในการจัดส่งเอกสาร สามารถทำได้หรือไม่ สามารถทำได้ค่ะ เพื่อนๆก็คือจริงๆแล้วเราไม่รู้หรอกว่าเราควรที่จะจัดการตรงนี้ให้เสร็จก่อนที่จะไปสัมภาษณ์กี่วันนะคะ แต่เราคิดว่า ควรจะทำให้ทุกอย่างให้มันเรียบร้อยอะค่ะ ก่อน 3 วัน ที่เราจะไปสัมภาษณ์นะคะ หรือว่าเร็วที่สุดยิ่งดีนะคะ ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราจะต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงที่อยู่ในการจัดส่งเอกสารนะคะทำอย่างไรนะคะ ก็ให้เลื่อนลงมาด้านล่าง เมื่อเลื่อนลงมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้ไปคลิกตรงคำว่าที่อยู่ค่ะ มันก็จะปรากฏรายชื่อสมาชิกทั้งหมดของเราขึ้นมา เราต้องการจะเปลี่ยนแปลง การจัดส่งเอกสารของบุคคลใด ก็ให้คลิกไปที่ชื่อของบุคคลนั้นค่ะ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะมาปรากฏหน้านี้ใช่ไหมคะ ก็ให้เลื่อนลงมาด้านล่าง ตรงนี้ค่ะเราสามารถที่จะใส่ที่อยู่ที่เราต้องการเปลี่ยนแปลงเข้าไปได้นะคะ แล้วก็กดส่งค่ะ ที่อยู่ก็จะเปลี่ยนตามที่เราต้องการค่ะ
การเปลี่ยนแปลงที่อยู่หลังจากที่เราได้ทำการนัดหมายสัมภาษณ์วีซ่าอเมริกาไปแล้วนะคะ สามารถทำได้นะคะ แล้วก็ทำได้ไม่ยากเลยนะคะ แต่เราต้องขอย้ำอีกครั้งนะคะว่าคลิปนี้นะคะจัดทำขึ้นเมื่อวันที่ 25 กันยายน 2568 นะคะ ถ้าหลังจากนี้แล้วเนี่ยเพื่อนๆต้องตรวจสอบอีกทีนึงนะคะว่าเงื่อนไขมันยังเป็นอย่างนี้อยู่หรือเปล่านะคะ เพราะว่าเขาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคลิปนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าสมมติว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันติดตามกด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะคะ และ freebirdtour นะคะ ก็จะนำคลิปที่มีประโยชน์มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกค่ะ สวัสดีค่ะ